สวัสดีครับผมเนททีวีสตูดิโอครับก็เมื่อเร็วๆนี้ผมไปเห็นข่าวมาข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับ คุณก่อเหตุไปเพราะอะไรครับ
ผมทำตามเกมครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้เห็น ข่าวเกี่ยวกับเอ่อเด็ก เอาปืนไปโรงเรียนบ้างปล้นแท็กซี่บ้างพกปืนไป ฆ่าใครบ้างก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมต้องโทษเกม อ่าแล้วถ้าเด็กเลียนแบบเกมแบบนี้ล่ะ เออ
ผมว่าเราเรามาโทษเราลองมาโทษอย่างอื่นดีไหมเพราะว่าเนี่ยข่าวๆแล้วมันมีแต่โทษเกมมันน่าเบื่อวันนั้นคลิปที่เราจะมานำเสนอวันนี้คือเราโทษอะไรได้บ้างนอกจากเกม เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมมาพูดวะ
อย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือสังคมครับคนเรานั้นเกิดมาในสังคมที่ต่างกันครับแล้วถ้าข่าวออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะครับ คุณก่อเหตุไปเพราะอะไรครับ
สังคมดูดิครับสังคมไทยมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นคนแบบนี้สังคมมันแย่มากครับ
และอย่างต่อไปนะครับนั่นก็คือนิสัยครับก็ทุกคนนั้นล้วนมีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแน่นอนครับแล้วก็แล้วถ้าข่าวเป็นอย่างนี้ล่ะครับ คุณก่อเหตุไปเพราะอะไรครับ
เพราะผมมันเป็นคนนิสัยเสียชอบ เขียนอะไรก็ขึ้น
ค่อนข้าง make sense นะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับนั่นก็คือ แรงจูงใจครับคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็ อยากจะไปทำเรื่องไม่ดีคือมันก็ไม่ใช่หรอกครับแล้วถ้าข่าวออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ คุณก่อเหตุไปเพราะอะไรครับ
มันมันยากที่จะพูดครับผมมีแรงจูงใจก็คือ ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉันท่าทางไม่ปลอดภัย
โทษคสช
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องปิดกล้องขอโทษขอโทษปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
และอีกสิ่งอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือสื่อครับคือสื่อก็จะมีมากมายหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เกมเพลง แล้วก็ ข่าวออนไลน์ทีวีออนไลน์ Facebook YouTube ไอ จี เอ่อ ไลน์ ต่างๆครับ หนัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าคุณจะโทษเกม คุณก็ต้องโทษสื่อทั้งหมดนี้ด้วยครับ คุณก่อเหตุไปเพราะอะไรครับ
เพราะสื่อครับ สื่อในและสื่อในปัจจุบันเนี่ยครับ ทั้งเกม หนัง วิดีโอทุกอย่างครับ มันส่งผลในทางร้ายครับ มันคือมันทั้งสื่อพวกนี้มันไม่ใช่สอนให้เราเป็นสิ่งที่ดีอย่างเดียว สิ่งที่ร้ายก็มีมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเสพสื่อต้องเสพ ต้องเสพแบบให้เลือกนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดแล้วมากถ้าคุณ คือถ้าคุณเสพสื่อที่ดีคุณก็จะเป็นคนที่ดี แต่ถ้าคุณเสพสื่อไม่ดีแล้วคุณจะ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปเก่าๆของพวกเรานะครับ ก็นี่เลยครับตัว ไอ ด้านบนนี้เลย ด้านบนมุมขวานี้ เอาละครับ ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ
ต้องพูดแบบนี้ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ไปแล้วสัตว์
อืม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